ข่าวเด็ด789
แฟนมวยรอลุ้น ตะวันฉายดวลยอดพนมรุ้งจิตเมืองนนท์ซอยเอจิตเมืองนนท์แม่ยานางค่ายมวยจิตเมืองนนท์เผยว่ายอดพนมรุ้งจิตเมืองนนท์กับตะวันฉายพีเคแสนชัยมีโอกาสได้เจอกันแน่นอนทางนี้ขึ้นอยู่กับว่าใครจะเป็นคนจัดเท่านั้นโดยพิกัดนักชกในสังกัดทำได้ตามสุดตอนนี้ 139 ปอนด์กุหลาบดำปะทะชาโด 14 พฤษภาคมนี้ รายการวันเกิดประชุมเกียรติเพชรขยับไปวันที่ 14 พฤษภาคมนี้ ได้ยินข่าวแว่วมาว่าซ้ายกระบาดกุหลาบดำสจปีกุไทยสกัดทางดังชาโดสวนอาหารปีกไม้จริงหรือไม่จริงรอ confirm กันอีกทีนะแฟนมวยปืนกลดวลวันฉลองประเดิมศึกสิงห์มาวินไปชุมเกียรติเพชรยืนยันเตรียมขึ้นไปวันฉลองพีเคแสนชัยมวยไทยยิมเปิดศึกภาค 2 กับปืนกลต่อสุรัตน์ในรายการปฐมฤกษ์ศึกสิงห์มาวินวันที่ 19 พฤษภาคมนี้พิกัดน้ำหนัก 116-117 ปอนด์ซึ่งอยู่ในระหว่างการเจรจาคาดว่าจะชัดเจนในเร็วๆนี้นะแฟนมวย
ไม่อยากพลาดมวยเด็ดมวยดังและข่าวสารต่างๆง่ายๆเพียงกดถูกใจและกดติดตามตั้งค่าเป็นเห็นโพสต์ก่อนเท่านี้คุณก็จะไม่พลาดข่าวสารในวงการมวยอย่างแน่นอน